ครับสวัสดีครับ วันนี้ผมครูเล็กเด็กเกษตรนะครับ ก็ได้มาพาพี่น้องมาเรียนรู้
ยาวเร่ง
เรื่องการขยายพันธุ์พืชอีกชนิดหนึ่งซึ่งวันนี้จะถ่ายทอด
นิ้วหนึ่งนี่ นิ้ว นิ้วเดียวนิ้วเดียว
ผ่าน วิดีโอนี้นะครับ โดยใช้ทีมงานครูกศนตำบลนะครับ ซึ่งวันนี้เรามีภารกิจร่วมกันที่จังหวัด แล้วก็มาถ่ายทอดเรื่องความรู้ นะครับเหตุการณ์การตอนวิธีการเป็นยังไงวัสดุเป็นยังไงเดี๋ยวเชิญพบกับวิทยากรนะครับ ครับวันนี้เป็นการ ถ่ายทอดเรื่องการตอนกิ่งมะนาวนะครับ ซึ่งเป็น
ท่านท่านผอ
ซึ่งมีท่านผู้อำนวยการมาดูด้วยนะครับ วันนี้นะครับผู้อำนวยการกศนอำเภอเมืองนะครับ
อ๋อที่บ้านผอเนี่ยปลูกเยอะมากนะคะ
อ๋อครับ
ค่ะ
เยี่ยมมากเลยครับ
ปลูกจนถึงขั้นว่าจำหน่ายแล้วด้วยค่ะ
โอ้ดีมากครับดีมากครับ
ค่ะ
วันนี้เรามาได้ทอดแลกเปลี่ยนครับ วันนี้โดยถ่ายทอดผ่านโดยคุณครูนะครับท่านนี้ครับครูไก่ครับจากป่าพยอมนะครับ เดี๋ยวเราจะให้ทำเสร็จแล้วจะใส่ชื่อไว้ด้วยนะครับ ว่าของของท่านกิ่งนี้ นะครับ เริ่มด้วยการที่เลือกกิ่งนะครับ เลือกกิ่งที่สวยงามนะครับ นี่อาจารย์วิทยานะครับ จากตะโหมด
เกษตร
นะครับ
เกษตรปลา
จบจบประมง
นะครับ
จบประมงค่ะคนนี้
ขั้นตอนแรกก็คือเลือกกิ่งนะครับ เลือกกิ่งที่ได้เหมาะสม
จบประมงมาต้นกิ่งอยู่
กิ่งที่ใช้คือกิ่งเปลาดนะครับ เปลาดก็ดูนี่ลักษณะกิ่งนะครับ
ไม่ พอว่า พอบอกเจอจบประมงของกากเลยดิ
ลักษณะกิ่งเป็นกิ่งที่ไม่ไม่แก่เกินไป ไม่อ่อนเกินไปนะครับ ออกรากเร็ว
พอแล้วผมจบไปละตอนไหนไหม
นะครับ เลือกกิ่งเสร็จก็คว้านกิ่งโดยการปอกปอกเปลือกนะครับ
พูดเป็นกิโลเลยนะกูไม่เนี่ย
ช่วยเขียนชื่อไว้ด้วยนะคะกำกับไว้ด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยว
ปอกเปลือกนะครับ ปอกเปลือกกิ่งพันธุ์
จบ จบปลานะครับจบปลา
นะครับ
เวลาเกิด
ขนาดความยาวของการคว้านกิ่งก็ประมาณหนึ่งเซนครึ่งนะครับ
ดอนน้อยน้องเต็งดอน
ถึงสองเซนประมาณนั้นถ้าดีต้อง
เอาเอาเอาแหวนมาเลย
อ๋อ
ติดข้อด้วย
ปืนปลาปืนปลา
ถามท่านวิทยากรมั่ง
อยู่ข้างล่างเหนียว
ครูตำบลคูหาน่ะทำยังไงถึงถึงได้ขยายผลมาจนถึง
นะ เออ
เนาะ
ณตอนนี้
ครับ
ครับครับจริงๆตรงนี้ก็จะเป็นผ่านการเรียนรู้การขยายพันธุ์มะนาวนะครับ ซึ่งเรา เราทำไว้เพื่อให้ ให้ประชาชนทั่วไปให้นักศึกษาได้เข้ามาเรียนรู้วิธีการขยายพันธุ์มะนาว นะไอ้รุ่นก่อนที่ที่ได้แจกออกไปก็จะเป็นนักศึกษาที่ตอนกิ่งไว้นะครับแต่วันนี้ก็จะเป็นคณะครูนะหลายๆอำเภอมารวมกัน นะครับ
อันนี้อันนี้จบจบประมงครับจบประมงแต่ชอบชอบตอน
คุณครูก็ได้เรียนรู้ด้วยนะครับ
เวลานึ่งปลานึ่งมะนาวต้องใช้มะนาวใช่ไหมครับถูกต้องเยี่ยมครับ
ครับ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 
เขาใช้งานอยู่ใช้งานอยู่ตลอดนะครับ
ครับ ครับ เราเรียนรู้นะครับ เรียนรู้ด้วยกันนะครับ นี่ครูไก่นะครับ
ด้านนี้อ่าโอเคครับ
ปากพยูนก็มานะ
ครับ
คุณครู
คะ
ป้าโยน
ปากพยูน
นี่ต่อไปเราจะพนันกันแต่ละอำเภอเลยนะ
ปากพยูน
น้องน้องหยิบต้องมาเปลี่ยน
เออนะครับ
ปากพยูนป่าพยอมตะโหมด
ป่าพยอมตะโหมดนะครับ
ลองลองเอาเอกเอาทุกมัน
ผมแต่ยาวๆนี่ดีเลย
สี่บรรพต
โอ้โอ้ทุกนั้นครับ
เขาใจสน
นี่นะครับอุปกรณ์ที่ใช้นะครับ
นะครับ
อุปกรณ์ที่ใช้หนึ่งขุยมะพร้าวนะครับ แล้วก็ถุงพลาสติกแล้วก็มีดแล้วก็เชือก
อ่า
เมตร
นะครับ หรือบางอย่างถ้าไม่ใช้เชือกตอนนี้ใช้เอ่อ cable tie cable tie ดีนะครับ
เคเบิลไทย
ถ้ามีดไม่มี
มันแน่น
ทีนี้ขุยมะพร้าว
เอาเมดก็ได้
นะขุยมะพร้าวต้องแช่น้ำก่อนครับ
ขุยมะพร้าวอธิบายก่อนนะว่าเราต้องผสมน้ำนะครับแล้วก็ผสมน้ำแล้วก็ปั้นเป็นก้อนหมาดๆนะครับแล้วก็มัดเชือกใส่ถุงนะครับใช้เชือกใช้ยางรัดก็ได้
ครับ ครับ ครับ
นะครับแล้วก็เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปก็จะผ่า ผ่าเข้าตรงกลาง
ครับ
แล้วก็แบะออกแล้วก็ประกบเลยนะขั้นตอนนี้พอดี
ครับ
เอาน้องถือ
ครับ
ครับนี่นะครับอ่านี่จากถ่ายทอดจากเขาใจสนนะครับ
อ๋อตัวแทน แทน
เอาดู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 ครับดูดู
ดูครับดูดูครับดูครับ
คุณครูครูเขาจบประมงนะครับแต่วันนี้มาฝึกการตอนกิ่งมะนาว
อ่านะครับอ่าแล้วเอาเชือกมา
โอเคครับ เอาเชือกมานะเชือก
น้ำน้ำน้ำเยิ้มแล้วน้ำ
น้ำเพื่อแล้ว
นะเราก็บีบบีบน้ำออกสักหน่อยหนึ่งนะครับ
เอา
อันนี้ไม่ต้อง ครั้งเดียวเลยใช่ไหม
ใช่ใช่สองสองดีกว่า
สองรอบมัดให้แน่น
ใช่
ไม่ไม่ไม่ใช่ว่าดึงดึงครั้งเดียวพอแล้วแน่นเพราะว่าเราแน่นอยู่แล้ว
ใช่ อ๋อ
ครับ
เปียกน้องเอ็ก
ขั้นตอนขั้นตอนนี้สำคัญนะถ้า
ตัดเชือกเชือก เออ
ถ้ามัดแล้วตุ้มตอนมันขยื่นเวลาลากออกรากก็จะขาด
เออลาก ครับครับ
ฉะนั้นพยายามมัดให้แน่นแน่น
แน่นไหมแน่นไหมแน่นแบบนี้ใช่ไหม
แน่นโอเคครับ
อ่าโอเค
อ่า
ถ้าจะดีทำสองสองสองอันดีกว่า
ต้อง ต้องใช้สองสองเส้นมัดข้างบนข้างล่างอ่า
อ่า
ดูดูดูดิได้ไหม
อ่าลองขยับดู
เห็นไหมแน่นไหม
ยังไม่แน่นเท่าไหร่นะแสดงว่าต้องใช้สองสองเส้น
ไม่แน่นเอาต่อต่อ
อ่า
โอเคครับ
นะครับ
แสดงว่ามัดเหมือนข้าวต้มมัดไหมคะ
ข้าวต้มมัดข้าวต้มมัด
ใช่ใช่
ข้าวต้มมัด
แบ่ง
แต่ถ้าเราใช้
เป็นสามส่วน
cable tie อย่างเส้นเดียวพอ
ถ้า cable tie เขาจะแน่น
cable tie มันดึงได้มันแน่นกว่าครับ
มันมันจะได้ดีกว่า
ปัจจุบันเขาประยุกต์ใช้ cable tie แล้ว
อ๋อเจ้าของร้านใช่ไหมคะ
เจ้าของร้านครับ
ครับ
จำหน่ายอยู่ด้วยอย่างนั้น
เจ้าหนายอยู่ด้วย
ขายขายจำหน่ายจ่ายแจก
น้องเอามีดที่น้องอยู่ไหนกัตเตอร์
ครับ
ก็เต้นก็เต้นก็
ไหนเอาเฉียงเลยเฉียงเลยน้อง
นี่ โอ้ยอันนี้น้องแบบนี้เรียบร้อยยัง
อ๋อ
ได้ได้ครับโอเค
เพิ่มเติมข้อมูลนะครับ
ตัดตัดเลยนะ
เราตัดเชือกนิดนึง
ถ้า
ตัดเลย
ครับ
อยากจะให้ ออกรากเร็วเราสามารถใช้ฮอร์โมนในการเร่งรากได้
เอาเอาอธิบายสูตรหน่อย
ซึ่งฮอร์โมนที่ใช้นี่ก็ก็คือตัวเบอร์เบอร์สองมันมีเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามนะครับเราใช้เบอร์สอง
แบบง่ายๆ ถ้า ถ้าเราจะทำเองได้ไหมฮอร์โมนเรื่องราก
เอ่อถ้าทำเองบางคนใช้พวกกะปินะครับหรือใช้เอ่อฉลาม
ร้อยสิบ
อันนี้
เป็นร้อยสิบได้
อันนี้เจ็ดเจ็ดเขียนชื่อด้วยวีรพลทัตนะ
กระทิงแดงได้ครับเพราะเป็นยากระตุ้น
อ๋อมีแล้วค่ะ เดี๋ยวผอจะดูแลให้นะคะคุณ
ยากระตุ้น
ไม่
สำเร็จ
คุย
เขียนไว้ด้วย
สำเร็จไปนะเดี๋ยวเดี๋ยวจะติดชื่อไว้คุณครูที่วิทยากร
วีวีวีรพลทัตนะวีรพลทัตนะเผื่อไม่ออก
ครับ
พี่จินพี่จินอันไหนถ้าไม่ออกก็เขียนกูกุยนะ
ครับ
อ่ะ
นะประมาณยี่สิบห้าวันก็ค่อยมาติดตามผลงาน
ครับ
นะของคุณครู
อ่า
เดี๋ยวยังไง
น่าจะเป็นชิ้นโบแดงนะครับ
ให้ท่านผู้ในการ
ค่ะ
กล่าวถึงการจัดกิจกรรมครั้งนี้ด้วยครับ
ค่ะขอเพิ่มเติมอีกนิดนะคะนอกจากการตอนกิ่งมะนาวแล้วกศน.อำเภอเมืองพัทลุงโดยกศน.ตำบลคูหาสวรรค์นะคะวันนี้จะมอบต้น
ฝากอะไรจุด
ฟ้าทลายโจรในจาก มอบให้กับผู้เข้ารับการอบรมทุกคนทุกตำบลนะคะตำบลใดรับไปแล้วขออนุญาตบายนะคะค่ะเดี๋ยวหลังจากเลิกประชุมรับได้ที่กศน.อำเภอเมืองพัทลุงค่ะ
ครับขอบคุณมากครับนี่ความปรารถนาดีจากกศน.
ประมือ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 
ครูกศน.และผู้บริหารที่ใจดีนะครับเพราะว่าเราต้องอยู่เคียงข้างเคียงคู่ประชาชน
อ่า
แล้วหลังจากนี้หนึ่งเดือนครึ่งเราจะติดตามว่าของใครจะ
เย็นก็อีกตรงนี้
เกิดรากไม่เกิดรากนะครับ
เขียนชื่อเขียนชื่อติด
โอเคครับ
เขียนชื่อใครคะตอนนั้น
เขียนชื่อใคร
วันนี้คุณครูตะโหมดนะเป็นกิ่งแรกในชีวิตที่ตอนนะ
เขียนแรกแล้วครับ
ส่วนมากจะถนัด
ปิดจมูกด้วยค่ะ
ถนัดการตัดนะ
ครับ
ตัดรวงปุ๊บ
ไม่ค่อยไม่ค่อยตอนเจ๊เจ๊
ทำไม่เป็นเพิ่งมาเป็นวันนี้ครับ
นี่เอกวงต่อ
เออ เอก
ดีครับดีครับ
นี่
อ๋อมามามา
คือเพิ่มเพิ่มปุ๊บ
อีกอีกบริหารอีก
ติดตาม
นี่นี่
บริหารการศึกษา
เอกอะไรคะ
บริหารครับ
อ๋อเอกป่ายอมเอกศรีบรรพตอยู่ด้วยค่ะ
บริหาร
ครับ
อีกบริหารอีกบริหาร
คือเพิ่มเติมอีกนิดนะครับสำหรับความรู้ตรงนี้สมมุติว่าเรามาดูแล้วเกิดกิ่งมันแห้งให้ใช้
ใช้ลึงลัง
ไซลิงนะครับไซลิงสามารถมาเพิ่มน้ำได้เพราะว่าอากาศก็ร้อนเราต้องควบคุมความชื้นนะครับ โอเค
ค่ะค่ะค่ะเนาะ
นี่คณะครูมาเยี่ยมจากกศนอำเภอกงหรา
ครับ
นะครับ เขาไลฟ์สดไลฟ์สดครับไลฟ์สดอยู่
ก็ก็
ถ้ากิ่งนี้เป็น ติดออกผลนะครับ ชีวิตจะยืนยาวไปกว่าครับ
แต่อย่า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 คิดมุมกลับนะครับ
แสดงว่าวิวิวิธีการตอนตรงนี้สามารถไปตอนกับต้นไม้อื่นๆได้ใช่ไหมครับ
ได้ครับหลักการเดียวกันหลักการเดียวกัน
กระท้อนอะไร
ไม่โกโก้ติดต้นอยู่ในนั้น
กระท้อน
ลูกท้อน
มันมันมันเปื่อย
แต่ถ้าเป็นพวกต้นอื่นต้นมะละกอนี่ต้องเฉือนสี่ห้าองศาแล้วใช้ไม้รองไว้แล้วก็อุ้มได้นะครับกิ่งตอน นะครับ
แล้วถ้าเกิดเราจะทำอะไรแปลกๆได้ไหมครับสมมติว่าต้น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 มะนาวเนี่ยแต่เราเอาต้นอื่นมาผสมได้ไหม
เอา เสียบยอด
ต้องพืชตระกูลเดียวกัน
ครับตระกูลเดียวกันนะอ๋อ
ครับเนี่ยเคยให้ความคิดครูจีแล้วเมื่อกี้บอกว่าต้นนี้
เสียบยอดหลาย
หลังจากตัดกิ่งไปแล้ว
หลายพัน
ให้มันแตกพันธุ์แล้วเสียบพันไม้ทั้งพัทลุงเลยของมะนาวมาอยู่ที่นี่
เสียบยอด อ๋อเนี่ยได้
ทำได้ครับ
ไก่
ครับนี่แนวคิดดีนะครับ
ต้นเดียวทั้งหลาย ต้นเดียวหลายสายพันธุ์ได้
ไก่
ครับเป็นการเรียนรู้ให้เด็กได้เรียนรู้ด้วย
ใช้วิธีการเสียบยอด
ดูว่าไปตาดังไม่ที่กัน
ครับ โอเคนะครับ
ครับผม
ครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ
ต่อไอ้แบบเป็นร่างจะปืน
ครับ ท่านได้เรียนรู้แล้ว ได้ฟังแล้วได้สัมผัสแล้ว
ไม่กันลั่งจังเลยจะไปดิ
จะ สำเร็จไม่สำเร็จอยู่ที่ท่านท่านต้องลงมือปฏิบัตินะครับคาถาหมารวยจากครูเล็กครับททททำทันทีครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ